สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike Go part ที่สามสิบเอ็ดแล้วมาเราชาเราจบกันเลย
Roger.
โอเคครับเราก็มาอยู่กับด่านนรกโอเคแหม่แหม่
Roger that.
All right.
part นี้
Roger that.
เอาชนะครับถ้าเห็นผมเงียบไปก็
That's a negative.
ขอโทษด้วย
Remember,
I'll take the lead on this.
this is bandit country.
ไม่รู้แหละ
Shoot everything that moves.
รู้สึกว่า
Yep.
แรงลดแล้วเมื่อกี้สามดาวใช่ไหมตอนนี้เหลือสองดาว
Negative.
แล้วครับ
That is it!
ฝีมือผม
That's a negative. Eyes on enemy.
ไม่ไหวอะ
Hold this position. Yeah, follow me. Yeah, that's a negative.
ระเบิดอยู่นี่ครับ ค่อยๆย่อง
Okay, okay.
โอเคโอเค ออกไปเลย
No.
บูมอะไรแล้ว
Negative.
รีบจบครับ ผมจะทำให้จบให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้
Yes!
ผมมีเวลาอีกไม่นานครับก่อนที่คนในบ้านจะกลับมา เราต้องรีบแล้ว
Oh, yes!
ผมจะเล่นให้เสร็จแบบรวดเร็วที่สุดครับ
Roger that.
Stick with me.
เดี๋ยวพร้อม เริ่ม
Roger that.
ไปเลยไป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  ไม่ต้องตามมาก็ได้มั้ง ยิงไก่ยังไม่โดนเลยครับ
Fire in the hole! All right.
Throwing a grenade.
โอเคขอบคุณที่ยิง เป็นแม็กรอครับก่อนหมอกจะหายครับโอเคพร้อม เหลือคนเดียว
Roger.
ผมจะทำให้จบให้ไวที่สุดครับ
Roger. Roger that. Affirmative. That's a no.
Come on, let's hustle.
ผมหัวร้อนมาสี่คลิปห้าคลิปครับ ผมพยายามอัดเต็มที่เลย
Roger that.
แล้วมือไม่ขึ้นครับเลยผมหัวร้อนขนาดหนัก
Throwing fire.
Grenade!
ระเบิดอยู่นี่
I'll lead.
ระเบิดอยู่นี่ครับ โอเคครับ ได้ยินเสียงปืนแล้ว อือหือ พลาด ไปบีแล้วเพื่อน ผมพลาดเองครับตัวนี้ สู้ๆ
Throwing smoke. Grenade. Defusing.
โอเค เจอระเบิด สุดยอดเลย ผมลืมเปลี่ยนปืนพกครับ
No, sir.
ขนาดตัวเองหัวร้อนมาสี่เกมแล้วเนี่ย
For Queen and
ยังจะลืม อีก
Go, go, go!
country, man. Roger that.
Stay tight. Grenade out.
Throwing flashbang.
รอครับ เดี๋ยวเขามา
Incendiary out. Target spotted. Deploying flashbang.
สไนป์ครับ เจอสไนป์พลาดเลย
Affirmative. Roger that. Roger that.
ถ้ายังอึกอึกนี่ผมกินน้ำนะ
Flash.
กินน้ำ กินน้ำ
Roger.
โอเคครับ ผมพลาดเองครับเมื่อกี้ นี้ซื้อระเบิดมาด้วยก็ดี เหลือสี่ต่อสอง หนึ่งต่อสาม ถ้าหนึ่งต่อสองนี่ก็จะมีสิทธิ์โอกาสชนะ เนี่ยถ้าหนึ่งต่อสองอ่ะ มีสิทธิ์โอกาสชนะสูง สูงมาก เราต้องซื้อระเบิดไปด้วยครับ <coughs> ระเบิดไฟ
Roger that.
แล้วก็ ระเบิดเสียง
Let's give it to them, boys.
ชอบปากันมานักใช่ไหม เดี๋ยวปาบ้าง
Incendiary. Deploying flashbang.
อืม อยากเอาปืนก็ไป
Stay frosty.
เขาแฟดรัวๆเลยครับ
Back. Roger that.
มาแล้ว
Roger.
เปลี่ยนแม็กครับ
Grenade out.
อ้อมหลังไปเออย่างไวเลย เขาทำอะไรของเขาอ่ะ อ๋อ เก็บระเบิดไม่ได้ ตกใจไง เขากระโดดเล่นทำไม เอา อ๋อ ไม่รู้แล้ว ระเบิดอยู่ใคร อันนี้เราก็ไม่รู้ ระเบิดไฟมี ประโยชน์เสมอครับ
Let's have it, lads.
ด่านนรก
Affirmative.
เพราะว่าปาไฟดักตรงไหนเนี่ย ปาไฟดักตรงนี้ ไปไม่ได้
Roger.
สมไหม คำว่านรก
Enemy spotted. Throwing fire.
เราก็ปาได้ครับ
Fire in the hole!
มาแล้ว
Targets acquired. Deploying flashbang.
รอครับเดี๋ยวเข้ามา อือหือ เข้าหัวจบเลย
Grenade out.
เกาหัวแป๊บ
Flashbang.
เราผิดเองครับ ตานี้ถ้าแพ้ก็แพ้เพราะผมอะ ผมผิดเอง หัวร้อนแล้วไปเองอะ ผิดเองครับ เขาวางระเบิดแล้ว สองตัว เยี่ยมกูเบิร์ด
I'm working on it.
คนสุดท้ายน่าจะมือไม่ขึ้นครับ ผมก็เคยเป็น ถ้าแบบนี้ก็คือยิงเขาไม่ตายเลย ก็คือยิงปุ๊บแบบยิงโดนหลายนัดแต่เขาไม่มอง เป็นเรื่องปกติครับ สำหรับคนมือไม่ขึ้นนะ หัวอกเดียวกัน
Roger that. Now that's a no.
สี่คนนี้งง
Yep.
เอ้ย เออสามคน
Let's go, let's go, let's go!
นี้งงเอ๊ะ ทำไมเขามีตัวละครวะ เราก็มีนะ เป็นตาเท่าใส่หนวด เท้ากาดทิ่มลูกตา <laughs> เฮ้ย ทุกคนผมลืม
Throwing fire.
ลืมซื้อระเบิดไฟมา
Killing it, literally.
Grenade.
อื้อหือ พลาดจริงครับ คราวนี้ ยอมเลยพลาดจริง ไม่น่ามาแย่เล่นเลย ผมเห็นเขาไม่ค่อยมองหลังครับ ผมเลยกะว่าแบบจะลองยิงหลังเขาดูสักหน่อย แผนล้มเหลว แต่แต่ ไม่น่าเล่นครับ
Roger that. Roger.
บอกเพื่อนเซฟไปครับ ภาษาอังกฤษ
Roger that. Roger.
ปืนไม่มีแล้ววะ เอานี้แทนแล้วกัน
Let's move out. Roger.
โบเบเลย ครับ
Laying down smoke. Incendiary out. Deploying flashbang. Throwing a grenade.
Contact.
ฝั่งตำรวจอย่าห้ามบุกครับ เดฟเอาไว้เลย คล้ายๆเหมือน
Smoking.
เหมือนทุกเกมมันแหละ ถ้าเกมไหนซ่อนในพุ่มไม้ได้ซ่อนเลยครับ ที่เหลือเราให้เขาดันมา
Affirmative.
เราเป็นฝ่ายตั้งหลัก ตั้งรับ ส่วนเขาเป็นฝ่ายบุก
Throwing flashbang.
Throwing incendiary.
Grenade out. Roger that.
นี่ก็ง่ายครับ แค่สามัคคีกันไม่มีอะไรจะมาหยุดเราได้ เอาไป เอาไป
Roger that. That's a negative.
อ่าโอเค โอเค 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 เข้าใจ เข้าใจ เราใช้ เอ เค ครับ เพื่อนขอใช้สไนป์ให้ไป เออซื้อ
Roger that.
ลืมซื้อระเบิดไฟมาอีกแล้วครับ
Laying down smoke.
Molotov out.
Incendiary.
โอ้ย
Grenade out.
หลงครับ เจอระเบิดแฟลชเดียวหลงเลย
Smoking. Throwing flashbang.
เปลี่ยนแม็กครับ รอดักตรงนี้ครับ เพราะว่าหมอกยังไม่หมดเลย เราต้องมาดักตรงนี้ รอ มีหน้าบุกครับ มีหน้าบุก มีหน้าบุกแต่เราต้องบุกครับ
Roger that. Roger that. Are we rushing in? Roger.
สรุปเขาให้เราแต่เราต้องโดนยิงใช่ไหม
Roger that. Flashbang. Grenade out.
Throwing fire.
Deploying flashbang.
Fire in the hole.
เขาคงน่าจะไปบุก เอ ครับ
Throwing smoke. I've got movement.
ปืนนี้ต้องรอครับ
Defusing the bomb.
โอเค โทษทีตะกี้เงียบ <laughs> ใจสมาธิมากเกินไปหรือเนี่ยเอาออกเอาออกเออเออเอาเข้าเอาเข้า เอาแค่ให้เกมนี้ชนะก็เพียงพอแล้วครับ ภายในสามสิบแล้วก็จะสมบูรณ์แบบ อืม อืม
All right, gentlemen, this is it.
อืม
That's a negative.
Incendiary out.
Contact.
Fire in the hole.
เพื่อนออกเฉยเลย
Incendiary out. Smoke! Throwing flashbang.
รอครับ ห้าต่อสามที่ชนะได้อยู่ โอ้ พลาดครับ เราพลาดเองครับ บอกเพื่อนเซฟเลย เราน่าจะซื้อปืนเล็งมาใช้บ้างนะ โอ้ย โอเค เมื่อกี้เหมือนมีอะไรติดคอมากเลย จริงๆนะตอนเนี้ย หลุดอะไรอ่ะ โอเค เพื่อนหลุด
Let's go, let's go. Roger. Targets acquired.
Throwing flashbang.
Incendiary. Throwing fire.
ติดอะไรอ่ะ จบเลยครับติด น่าจะติดฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละ แต่ฝ่ายตรงข้ามเขารู้ตัวก่อน ผมรู้ตัวหลัง พลาด พลาดอีกแล้วครับ
Roger that.
อืม
Affirmative.
<laughs>
We got it! That's a negative. Negative. Yep, nope.
อะไรอ่ะ
Just another day in the office for us.
Roger that.
No.
Roger that. Flashbang. Incendiary.
Deploying smoke shield.
Roger that.
รอครับ
Grenade. Throwing flashbang.
You're on it. Thanks, I appreciate it.
Roger that. Throwing fire.
พลาดจริงๆเลย ไปยิงเข้าหัวผมครับ
Roger.
นัดเดียว
Throwing incendiary.
พลาดเองไม่สามารถโทษคนอื่นได้หรอก เมาส์คีย์บอร์ดอยู่ในมือเรา คนอื่นเขาไม่ได้มาชนมือไม่ได้มายกเมาส์เราทิ้ง
Affirmative.
เราพลาดด้วยตัวเองครับ อย่าไปโทษคนอื่น วาง A หรือวาง B บอกให้เพื่อนเซฟอย่างเดียวครับ เพราะว่า เพราะดูจากทรงแล้วไม่ต้องให้เพื่อนไปบวกสไนป์เพราะว่าตอนนี้การเงินฝั่งเราตกต่ำครับ ไก่ลอยได้ โอเค เริ่มใหม่ครับ
These fellas are gonna regret waking up this morning. Roger. Deploying flashbang.
พร้อม แต่ความเชื่อใจก็ต้องใช้
Decoy.
แต่ห้ามเชื่อใจมากน่าจะดีกว่า
Grenade out. Throwing flashbang.
โคตรน่ากลัวเลย
Eyes on enemy.
เพื่อนจัดการได้แล้วตัวหนึ่ง ตา
Roger.
ย ต้องเล่นลุมด้วย โอเคครับ ด่านสุดท้าย
Roger that.
เอ้ย ไม่ใช่ฝั่งตำรวจตาสุดท้ายครับ
Go, go, go. Affirmative. Roger that. Roger that.
โอเค เขาให้เราเองครับ
Incendiary out. Flashbang.
Throwing smoke.
Throwing fire. Throwing fire. Grenade out.
โดนอีกแล้วอ่ะ
Throwing a Molotov.
โดนใบสั่นเข้าหัวสองนัด
Grenade.
เข้าหัวสองนัดเฉยเลยใบสั่นนะ โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ขอโทษที ผมไม่ตั้งใจนะ
Throwing a grenade.
เมื่อกี้ไปเผลอกดพับหน้าจอครับเลยภาพดูแหลกๆเกีย
Smoke.
ขอโทษที
Grenade out.
โอ้ย เพื่อนไม่น่าออกไปนะ โอเคครับ สลับฝั่งแล้วใจเย็น
Yes, agreed. Affirmative. Yes.
สี่ ไม่ใช่สี่ดิ
Affirmative.
สามคนงงทำไมสองตัวนู้นมันมีเสื้อแปลกๆ
Agreed. Yes. Correct. Correct. Yes, agreed. I agree.
ทุกอย่างอยู่ในกำมือเราครับ
Agreed.
โอ้โห
Yes.
จบเลย เอ้ย เรามองไม่เห็น <coughs> เห็นนั่นแหละ ไม่น่าย้อนกลับมา
There is one.
แต่นี้ฝั่งโจรผมไม่ค่อยถนัดครับ อ้างไปเรื่อย ขนาดฝั่งตำรวจกันไปเนี่ย <coughs> ผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ โอเคครับ แหมมาอยู่ระหว่าง ชนะหรือจะแพ้ เพื่อนมองหน้าแบบอ้อนวอน
We must move. Yes, agreed.
โอเคครับ เพื่อนจัดการได้หนึ่งตัว
Throwing fire.
อืม พลาดครับ โดนนัดเดียวเองอะเขาบอกมีแต่ตะไนเอาปืนพกไปแทก
Planting.
โอเคครับ สู้ๆเพื่อน ไป กาดกาดเหลือหกเหลือหกนัดชนะ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย